ลูกปืนล้อแตกดุมล้อมีปัญหาสังเกตได้จากสิ่งนี้ 1. เสียงหอนหรือเสียงดังผิดปกติ เมื่อขับรถจะได้ยินเสียงหอนหรือเสียงดังเข้ามาในห้องโดยสาร จากล้อข้างใดข้างหนึ่ง และเสียงจะดังมากขึ้นเมื่อเพิ่มความเร็ว 2. พวงมาลัยสั่น หากลูกปืนล้อแตกหรือดุมล้อเสียหาย อาจทำให้ช่วงล่างเกิดการเสียศูนย์ จนส่งผลให้พวงมาลัยสั่นขณะขับรถด้วยความเร็วสูง 3. การเลี้ยวรถฝืดและมีเสียงดัง เมื่อหมุนพวงมาลัยเพื่อเลี้ยวรถ อาจรู้สึกฝืดกว่าปกติ และมีเสียงดังมาจากล้อรถ 4. การตอบสนองของล้อผิดปกติ ผู้ขับอาจรู้สึกได้ว่าล้อรถหมุนไม่ลื่นไหล ทำให้ขับขี่ได้ไม่เสถียร 5. การสึกหรอของยางรถยนต์ไม่เท่ากัน หากลูกปืนล้อเสียหาย อาจทำให้ล้อหมุนไม่เสมอกัน ส่งผลให้ยางสึกหรอผิดปกติ 6. เกิดความร้อนที่บริเวณล้อมากกว่าปกติ หากสัมผัสที่ล้อรถหลังการขับขี่ แล้วรู้สึกถึงความร้อนที่ผิดปกติ อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าลูกปืนล้อกำลังมีปัญหา